สถานะชัดเจนค่ะ ยืนยันรักเหมือนเดิม วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับเรื่องราว คนสนิทคนเก่า อย่างโจอี้บอยนั่นเองค่ะ งานนี้เนี่ยลุ้นว่า return แล้วหรือยัง วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามกัน ต้องบอกว่าเก่งมากความสามารถจริงๆนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักละค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือ หากจะเอ่ยถึงชื่อสาวคนนี้ หลายท่านต้องรู้จักกันสาวปูไปรยาสวนดอกไม้นั่นเองค่ะสำหรับปูแล้วเธอเป็นนางเอกสาวลูกครึ่งไทยสวีเดน ปัจจุบันเธออายุ สามสิบสาม ปีนะคะ โดยเกิดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เธอจบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาตินั่นเองค่ะ สาวปูเองก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของพี่เอ สุภาชัยค่ะ ต่อมาก็มีผลงานได้การันตีอย่างมากมาย ในส่วนของความสัมพันธ์ก็อย่างที่หลายท่านทราบดีว่า ก่อนหน้าเคยคบหากันกับนักร้องแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังอย่างโจอี้บอยค่ะ โดยทางด้านของความสัมพันธ์ทั้งคู่นี่ถูกจับตามองอีกครั้งว่าจะ return หรือไม่ หลังจากทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ทั้งคู่ดูเหมือนว่าไม่ได้โกรธเกลียดอะไรกัน ดูว่าจะเข้ากันได้ดีด้วย สำหรับทางด้านของสาวปูก็ตอบถึงสถานะชัดเจนว่าโจอี้บอยเนี่ยเป็นรักครั้งแรกที่เจอกันในรอบ สิบ ปี และเขาร้องเพลงร้ายก็รักให้ฟังเลย ก็คือเขาเนี่ยขึ้นมาร้องเพลงบนเวที ตอนนั้นเสียงเขาสั่นเลยนะ ฟังจากคนอื่น อย่าจับจิ้นคู่เราเลย ถ้ามันไปรอดมันไปรอดตั้งแต่ตอนนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ทางด้านของสาวปูเองก็ตอบถึงสถานะกับหนุ่มโจอี้บอยว่า ทั้งคู่ก็ยังคงรักกันเหมือนเดิม แต่อยู่ในสถานะเพื่อนนั่นเองค่ะ